สวัสดีนะครับ นี่ครับพามาดูโครงสยามนะครับเดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจเรื่อง ลูกปืนนะครับ นี่ปืนเม็ดนอนนะครับ เบอร์สามศูนย์สี่นะครับ เอ็น เอฟ สามศูนย์สี่อ่าเป็นเม็ดนอนนะครับ
เวลาเลิกขายขายอ้วนเลยที่
อ่า อันนี้จะเป็นเพลาบีบเลี้ยวนะครับ นี่ คือสาเหตุที่พังกันบ่อยนะครับคือมันเป็นลูกปืนเม็ดกลมนะครับมันจะเป็นทรงนี้นะครับลูกปืนเดิมนะครับ ก็ แนะนำนะครับให้เปลี่ยนเป็นเบอร์นี้นะครับนี่ เอ็น เอฟ สามศูนย์สี่นะครับ อ่ะ ก็ตรงนี้นะครับเฟืองมันรูดนะครับเฟืองเกียร์สองนะครับ แล้วก็เกียร์หนึ่งนะครับ อ่ะ ก็ ที่ไปซื้อมาหมดงบไปเท่าไหร่นะพี่
หกพันครับ ห้าพันแปด
อ่าถือว่าหกพันเนาะประมาณหกพัน ก็เปลี่ยนลูกปืนหมดทุกตับเลยนะครับลูกปืนล้อนะครับแล้วก็ลูกปืนอ่าเฟืองพวกนี้นะครับ นี่ทั้งหมดเลย แล้วก็เฟืองอ่าเฟืองตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับเฟืองใหญ่นะครับ อ่าแล้วก็เฟืองเฟืองตัวนี้นะครับ อ่าตอนนี้กำลังประกอบนะครับ ใครเป็นคนขับพังครับคันนี้
อ้วนไหนอ้วน
<laughs> ผมว่าน้ำหนักเกินแน่นอนเลยเนี่ย <laughs> โอ้โห โหดจังอ่ะ
แล้วหมุนได้อย่างนั้นอ่ะ
อ่านี่นะครับมือขับนะครับ
ขายอ้วนออกคลิปเยอะ
<laughs> อ่าแล้วเป็นลูกปืนอ่านี่นะครับ อาจจะแนะนำอีกอย่างนะครับให้เป็นมีฝาปิดจะดีนะครับจะทนนะครับ อ่าฝาปิดจะทนกว่านะครับ นะ ไม่ได้ออกติดไปเลย
เดี๋ยวรถเรา
เออใหญ่รถเราเลย
ไม่เอาแล้วรถเราเชื่อมทางนั้น
เฮ้ยมึงได้ออกคลิปไปแล้วมึงดูคลิปที่บ้าน
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยทำคลิปไปให้ดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามันต้องประกอบแบบไหนนะครับ อ่าเลยได้โอกาสพอดีนะครับกะว่าจะทำคันนู้นนะครับคลิปนะครับ <laughs> เลยเลยคันนี้มาก่อนนะครับเลยทำให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่ใส่เฟืองนะครับอย่าไปกลับนะครับนี่ ตามนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าอย่างสมมุติรถใครนะครับ อ่าถ้าเกิดใช้ใช้ไปแล้วกำเลี้ยวมันมันลั่นนะครับ มันสะบัด สามารถกลับเฟืองได้เลยนะครับกลับซ้ายไปขวาเลย อ่า มันจะช่วยได้เยอะนะครับ อ่าจะประกอบนะครับ ตอนนี้ทำความสะอาดครับ อ่าโค้งโค้งเขาทำมาดีนะครับแต่ผมว่าน้ำหนักมันเกินนะครับคนขับ <laughs> ต้องลดน้ำหนักหน่อยนะครับคนขับนะครับอ่า
ไอตีคุกไม่เละในวันนั้นอ้วน
สิบกิโล
<laughs> อ่าเดี๋ยวผมจะประกอบไปดูนะครับ อ่า
โอเค
อย่าลืมนะครับฝาลูกปืนนะครับ ใส่ไปเลย
เปลี่ยนดุลด้วยนะครับ
เออเอาไปตอกที่ตอกตอก
เนี่ย
อ่า
น็อต เราไม่ได้เอา
อะไรอ่ะ
ที่เราใส่
เออเดี๋ยวเราไปใส่ได้ อันนี้เราก็ได้แต่เราก็ขโมยครับ ที่เราต้องขโมยของเราที่เราถ่ายรูปกัน เอามาให้ถึงเขาแล้วค่ะให้เขาใส่เลย
อืม ไม่เคยถอดแล้วเนี่ยแน่นตึบเลย
ไม่รู้ครับ
ซื้อมือสองมา
ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยพี่
เก้าพัน
เออเก้าพันกระเป๋าหกพันก็สมดุลมาแล้วเนาะ
เฮ้ยก็ไม่ทับก็พอได้นะราคาเนี้ย คือเก้าพันนี่ใช้งานได้เลย
ให้ได้เลย
อ่ะเอาเฟืองใหญ่ลงนะครับ
นั่นแหละตัวบีโย
อืมเด็กเดียว
ไอ้นี่นะ
อืม
ว่าถ้ามึงเลิกยำนามึงมานี่เนี่ยถ่ายคลิปทุกวันมึงได้ออก
เราก็พักหนึ่งอะ
ของเรามือมันยังไม่นิ่งเรายังไม่เมาต้องตอนเย็นเราเมาแล้วมือจะนิ่ง
คันเมาเกินก็ไม่รู้เยี่ยมไหนแล้ว
จะมาเชียง
เอาหรือโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลย
อืม
นี่พี่เปลี่ยนใช้งี้เนี่ยโค้งอ่ะ
อะไรมันมันมันนอกกับอ้วนนะเอาจริงนะผ่าง่ายด้วย
กลับด้านไหนก็ได้นะครับเฟืองนะครับ
อะไรนี่มันอยู่กับอะไร
นี่อย่าลืมฝาบนนะครับอืม
นู่น ไม่ดูบน ทีนี้ใกล้โน่นเสียบ
เอาหลบไป บังกล้องเอา
บางกล้องรุ่น
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด อ่า นี่นะครับก้ามปู บางคนใส่ผิดนะครับ ใส่เข้าไปต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ ไม่ใช่กลับอย่างนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ สังเกตเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมเบ้าตรงนี้นะครับ ต้องอย่างนี้นะครับ
ไปเด็กเสือมันแดงแล้วบุหรี่นะ
อืม
อืม จะมีไปดันโน่นโน่นไปดันไป
อ่าขูดที่ขูดประเก็น ตรงนี้ไม่ได้ขูดออกเลย หาไปเรื่อยหน่อยครับ อันนี้เจ้าของเขาลื้อมาให้เลยนะครับอ่า ก็จะไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าช่างงานเยอะนะครับช่วงนี้นะครับ
แต่มารีบมาก่อนปีใหม่นะช่างไปหลายวัน
<laughs> ไม่มีการปิดครับ <laughs> ผมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ใครต้องการอะไรอะไรโทรได้เลยนะครับ ค่ำคืน นอนแล้วก็ตื่นมามาขายได้ครับ ไม่เป็นไรครับ <laughs> เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ อ่าสำหรับอ่าคน ที่รับจ้างอะไรอย่างนี้นะครับเวลารถพังตอนเย็นตอนกลางคืนอะไรนะครับต้องการอะไรก็โทรเลย
กิโลละสามแล้ว
ไม่มีปัญหานะครับ
ไม่ได้เบียร์ขวดนะ
ไอ้นี่ที่เปลี่ยนกันเนี่ย อืมเปลี่ยนทั้งหมด
ยังไม่หมดนะน่ะอยู่ตรงไหนอีก เฟืองอะ
เสียงใหญ่เสียงใหญ่
ตรงใหญ่อยู่ตรงนี้
หรือได้พอคุ้มบริขวดแล้วเสียงใหญ่ด้วยอ่ะ
ตรงใหญ่ก็จะสองโลมั้ง
สองโลก็ยี่สิบบาทไม่พอเบียร์ขวดเลย โลสิบบาทจ้ะ
วันชอบวันชอบ
มันจะไปพออะไรล่ะ
เอาเกมแล้วก็
นี่
ขูดกาว
ที่ใช้น้ำขูดมันไม่ออก
เล่นปืนเลย
ก็ได้อย่างเงี้ยใส่ถุงนี่
ว่าจะไปใส่ตัวนี้กลับอย่างเดียวเนี่ย ที่ว่าเนี่ยแล้วก็ไอ้จานหลังไง เพราะมันกลับด้านไม่ได้
ดีอะไรที่น้องเขา
เราถ่ายไว้เราถ่ายไว้
ไม่ได้
ถ่ายไว้ถ่าย
พอถ่ายไว้ใช่ไหม
ถ่ายไว้เป็นสิบสิบยี่สิบช็อตอะ
<laughs> อ่านี่นะครับ ความรู้ใหม่นะครับถ้าใครอยากหรืออยากกลัวประกอบไม่ถูกถ่ายรูปไปเลยนะครับ ถ่ายเยอะๆนะครับ ถ่ายทุกมุม
ถ่ายไม่รู้จะกี่มุมเลยครับ
อ่า ถ่ายไปถ่ายมางงเองอีก <laughs> เอ๊ะตรงไหนยังไง
รูปไหนวะ
ก็มันจะเสียตอนลื้ออย่างเดียวนะครับพวกสยามนะครับเสียอยู่อย่างเดียวคือมันลื้อเยอะนะครับ แต่เรื่องอะไรเขาแน่นอนนะครับ ทนทนใช้ได้นะครับ ถ้าลูกปืนไม่แตกซะก่อนนะครับ
ปืนแตกลูกต้องถอดทั้งหมด
ใช่เพราะลูกปืนมันเล็กไง คือมันแค่แตกเผาบีบเลี้ยวนี่นะครับเนี่ย พอแตกปุ๊บโอ้โหพังยับหมด ถามอีก <laughs> เรื่องลูกปืนเนี่ยต้องพี่ยอด <laughs> ฮะ เดี๋ยวพังเดี๋ยวพังเงี้ยเนี่ย
โอ้
เจอลูกปืนเม็ดนอนไปลืมตั้งแต่วันนั้นถึงวันเนี้ย
สี่ปีห้าปี
เดี๋ยวทากาวนิดนึงนะครับไม่ได้ทาให้มันกันรั่วนะครับกันประเก็นมันหนีนะครับ
แต่ใช้เยอะนะบอกเขา
ทาเยอะไม่ได้นะครับมันเปลืองนะครับ
เปลืองนะ
<laughs> ไม่ใช่อะไรแล้ว
อันนี้พอเสียปุ๊บมึงมาเลยอ้วนเดี๋ยวก็มึงไปลื้อที่บ้านเปื้อนมือ
แต่ทำไมอย่างเงี้ยจะอย่างดีถอดมาเป็นตัวเงี้ย ไหวหน่อยนะครับ
เอวไว้เนี่ย
โอ้ทำไมอย่างงู้นก็รอไปก่อนอีกหลายวัน
ไว้หลายวัน
ช่างเห็นที่ท่อเลย
ยกมาก็หลายวันนะสิ
กี่คนมันก็ไม่ลากมาเนี่ยถ้าลากไปดวงนั่นเนี่ย
นะ เงินหนึ่งเงินหนึ่ง
แต่ก็ลูกที่เทพยอมรับไอ้คนผู้หญิงนะ บอกเสียหนึ่งด้วย แล้วก็จะเห็นความโหด
ต้องใช้แก๊สลอยอะเรียบร้อย ของทางเขียว
เออ
นะ
เออโอ้แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วแค่นี้ก็ติดตอนเช้าแย่แล้ว
เราเผาอะ เผาอยู่นี่
จานที่เลี้ยงหมุน
เดี๋ยวแป๊บล้างก่อนนะ
โอ้ย ไอ้นายอยู่พูดให้กูถึงกันหลับ คุยเดี๋ยวกูนอนฟัง
ใครนอนไม่หลับดี
โอ้นี่เนี่ย
แล้วแต่ข้าวโพด กว้างเท่าไหร่ แปดแปดนิ้ว
เศษเหล็ก โอ้ยลูกปืนมันแตก
นี่ใช้ไปนานเปลี่ยนใหม่หมด
ตัวเดียวพี่
อืมตัวเดียวตัวแรกไอ้ตัวนี้หักครึ่งเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ค่อยดี
ไอตัวแม่ต้นไม้อะ
ฮะนั่นแหละ
ไอตัวแม่รุ่นต้นไม้อะนะ แค่แม่ต้นไม้หน่อยเดียว เราสลายพันเหมือนกัน รวมเบลเลอร์พี่ ไปลูกปืนเอาไปใส่เฟืองแตกเลย
พอมางี้ไหมพอมางี้มางี้ อ่ะ
เออ มันเห็นลูกปืน ปืนไอ้นี่เราอะ ไอ้ลูกปืนบิดเฟืองโอ้โหเมา มันแตกเลย ที่ เฟืองมันตัวใหญ่ด้วย หมดไปห้าพัน ไว้แต่เปลี่ยนลูกปืนเม็ดนอนเม็ดอะไรมา ไม่มีเลยลูกปืน เคยเป็นไร
ตัวต่อไปก็จะเป็นเหมือนกันนะเปลี่ยน
เม็ดนอน
อันนี้เขาเป็นเป็นนอน
ลูกปืนเม็ดนอน
ตัวที่บ้านมันรุ่นบุกเบิก เป็นเปเปอร์
โบ๊ะโบ๊ะ
อ่ะตรงนี้ก็ค่อยๆเริ่มประกอบแล้วนะครับ
ขยับคำเลี้ยว
เดี๋ยวก่อน
ยกมันเข้า
เรียนทางเดินเดินเดิน อะไรไม่เป็นไร
ก็หนักเลย มันเท่ากัน
ใช้น้ำมันน้ำมัน
มันไม่เท่ากัน
เหมือนน้ำมันไฮดรอลิกอะ
หมายนั่นแหละมัน
เหมือนน้ำมันโครงไงน้ำมันโครงรถปั่นอะ
นั่นเป็นนั่นเขารถใหม่เขาถ่ายมาบอกเลยก็ติ๊กแปดเลย ก็เติมแม่งเลย
มันใช้มันก็ได้ผมว่ามันไม่มีอะไรว่ะ มันแค่เศษเหล็กนอนก้นนะ
ได้
ว่า
เขาถ่ายออกมาแล้วรถไปตั้งแล้วเดินเดิน
เออ
ซ้อนลงบน
ใช่มันก็ไม่ใช่ ว่ามันยังดีอยู่เลยไงเสียดาย
ได้
ขายขายที่เท่าไหร่ ขายที่เท่าไหร่วะเนี่ย สี่พันมั้ง
สี่พันห้า
อืมว่า
ไม่รู้เลยประมาณนี้
มันเครื่องด้วยอะไรด้วยอ่ะ
เออ แพงนะเขาถ่าย
สามพันแปดบวกอีก สี่พัน ห้าพันนิดหน่อย ต้องเปลี่ยนกอง
อืมต้องเปลี่ยน
แล้วนั่นน้ำมันไฮดรอลิกมันเก็บไว้ยัง
ใช่ครับเบอร์สิบสองเลยครับ ครับ
อ่า
เพื่อนผมเอาไปใช้หมด
ยิงได้เลย
มันมาเอาหน้าที่เราถ่ายอ่ะ มันจะไปใส่รถมัน
ไปจัดการให้หน่อย
ใส่รถไถมันอ่ะ เพราะมันจะนอนก้น
ตะเนนก็ไปไหนตะเนน
ถึงอายุ สิ่งของมันอ่ะ
หัวไม่ดีมั้งเนี่ยเบอร์สิบสองเนี่ย เอาบล็อกเปลี่ยนให้หน่อย
ทิ้งเลยนะ
เฮ้ย
ทิ้งแม่งเลย
แน่นอนว่า
ไหนไม่ดีทิ้งเลยครับ
อ้วนชอบอ้วนชอบเฮ้ย
ไม่ต้องมาใช้นะครับ พาวเวอร์น็อตเสีย
ของไม่ดีโยนทิ้งไปมาง่ายอ้วน ไม่มีเดี๋ยวซื้อใหม่
หาตัวต่อบล็อกยาวหน่อย
ล่างมันไปโดนท่อ
โครงมันนิดเดียวมันเป็นแลดูมันเป็น
ใส่ท่อไหน
เบาอ่ะ
อืม
เขา
แต่มันก็เล็กไม่เก่งกันเลย
เล็ก
อ่าได้ โอ้ยยิงได้เลย นะกระตัวบอกตอนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวยกขึ้น
มัน
โอเค
ออกแต่ได้อ้วนเกี่ยว
เราจับ
เดี๋ยวพอ
อ่าเดี๋ยวพี่เอาอะไร
ที่วางไว้ให้ไม่
ไปขอกระป๋องวิ่งว่ะ
เป็นเอาไม่ไป แล้วต้องไปใส่นู่นนะ อืม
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 มีอะไรวะ
เขาใส่ไปให้หรือเปล่า
นี่บล็อก
ผมไม่ได้เอาเกียร์มา
ต้องเอาไปใส่ไม่ได้เอาทำแทน
เดี๋ยวเขาไปใส่นี่
นี่ใส่
ใครยกลงมึงอ่ะที่เขาขึ้นน่ะนัก เพราะตอนมาขาติดมา
เขาแยกชิ้นส่วนไว้แล้ว
อ้วนไม่ไปโรงเรียนไงอ้วนขับรถ
เออเช็คชื่อไว้น่ะ
อะไร เช็คที่ไหนกลางนา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแผ่นนั้นแป๊บ เดี๋ยวจะให้เขาดูก่อนว่าใส่เอาไว้ยังไง
ฉีกเลยอะไร
อ่านี่นะครับ อ่ามันจะมีแผ่นตรงนี้นะครับ วิธีการใส่นะครับต้องดูนะครับนี่นะครับมันจะมีลูกศรนะครับอยู่ด้านหนึ่งนะครับ เอาไว้นอกนะครับนอกแบบนี้นะครับแล้วเอาขึ้นบนนะครับอ่าตัวแบบนี้ครับนี่ เอาไว้นอกนะครับแล้วก็ขึ้นบนอย่างนี้นะครับ อ่าแต่บางคนไม่ใส่กลับไม่ได้นะครับเนี่ยถ้าใส่กลับอย่างนี้เรียบร้อยเลยนะครับ
เปลี่ยนหมดเลยนี่
อ่าต้องใส่แบบนี้นะครับ
ไม่ผ่าน
นี่ อย่างนี้คือถูกต้องนะครับแล้วก็มันจะมีแผ่นอ่า
ไม่ใส่ร้านเขาด้วยเหรอ
ไอไอที่ใส่เกียร์นะครับใส่ครอบไปเลย
อาช่าง
ครับ
เอาไปเอาเขาไปทิ้งตรงไหนอ่ะ
โอเค
อ่าเดี๋ยวก็เหลือซิน
เรื่องแหละ
อีกข้างนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ เก็บ
อ่ะหนูมาประกอบที่ตัวนี้กัน
เดี๋ยว
มันก็ไม่สั่งนะ
ก็ จะประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวท่านใดสน สงสัยยังไงก็โทรมาหาผมได้นะครับ
อืมก็ผมก็สอนอยู่สอนเป็นภาพที่บนเลย
ก็เดี๋ยว ก็จะแนะนำไปนะครับ อ่าโทรเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ อ่าบางคนนี่หาเบอร์โทรไม่เจอนะครับ ก็โทรเบอร์นี้เลยนะครับ อ่ะจบประมาณนี้นะครับ
ตลอด
ยกขึ้น <laughs> อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
รับตลอดคืน
โทรตีสี่ผมก็ลุกตีสี่ครับตีสามก็ลุกตีสาม โทรได้ตลอดนะครับ ไม่มีการปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ อืม ไหวไหมเนี่ยยกกันนะโอ้ใส่ประกับล้อก่อนจะลืม เออไออย่างนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับว่าจะทำเป็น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 ล้อธรรมดานะครับอ่าติดต่อได้นะครับ ก็ <coughs> รวมของด้วยค่าแรงด้วยนะครับสองข้างพันแปดนะครับอ่า
นั่นเหรอวะ
แฉกมันป่ะ
เออ
ใช่มันนั่นแหละ
ใช่มันจะใส่ยากอยู่ครับ
<laughs> มันตึงมันตึง ไอ้นี่มันเป็นเป็นเหล็กเหนียวมั้งเนี่ยประหยอด
อืมว่ะ เหมืองไม่เนี่ย เนี่ย มันเป็นเหล็ก
คอนฟอนต์มัน ลงไหมเนี่ย อ่าสนิมมันกินนะครับมันจะเข้ายากหน่อย
แต่นี้ดูนี่
ชอบน้ำ
ดูไหนดูนี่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 
เออเอา
มันจะแค่หัวเผาพอดี
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ่ะโอเคนะครับเพื่อนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ใช่ไหมครับ ใช่
เนี่ยมันอยู่แค่นี้
อ่าได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ข้างนี้ล่ะคือ